จบแบบเท่ๆยังออกรันเว ความหักสองเฮา ยินดีน้ำนอง กับเขา วันเจ้าเอาเสาเอาคุณแม่เก็บของเองด้วยครับ โอ้ซอยกันนะครับเนาะ ดีใจน้ำเนื้อให้เย็นในซุ่ม จบแบบเท่ๆ เอาใจกันเนาะ เอฟซีจะขึ้นอะไรเนี่ย
โอ้ ฮ้องเพลงให้ FC ฟังก่อน บ่ได้ฮ้องเลย บ่ได้เกิดเลย
โอ้ยครับผม กับเสียนุ่น คือเสียตัวเศร้าดีบอกเสียนุ่น
เป็นย้อนตวบเช้านี่แหละพี่น้อง พี่น้องมาหลายอยู่นี่ครับ สามตวบซะด้วย
เดี๋ยวนะครับ ผมชอบท่านี้ที่สุด
ท่ากางปีก
ชอบกางปีกเลย เอ้ย สุดยอด ครับ
อุ้ย อุ้ย ตกใจเบิด ผมบอกคนยิงผม
แก้น้ำตา
ตอนนี้ทีมงานเขากำลังเก็บของครับ เพื่อมุ่งหน้าสู่
ไปตอนนี้ไปไหน ระยองหรือเปล่า
จังหวัดระยอง
ระยองหรือหมอชิต ระยองวะ
พรุ่งนี้ระยอง
มาหมอชิตไม่ใช่เหรอ
ไปโลตัสพระราม 2
ครับ แล้วกลับมา โอ้ ดีใจด้วย ดีใจด้วย
สวัสดีครับอาจารย์พันธุ์ เดี๋ยวไปหาอาจารย์พันธุ์ อาจารย์หนึ่งก็มา อาจารย์หนึ่ง อาจารย์หนึ่ง
ครับผม
บอกอาจารย์พันธุ์นั้นพันธุ์นี้ว่าจะไปหา
อาจารย์พันธุ์วันที่ 24 เจอกันครับ ไอ้
เจ้าน้อย เจ้าน้อย
พระราม 2
เจ้าน้อยไปกินเหล้าอาจารย์พันธุ์นั่น
เดี๋ยวไปนอนที่อาจารย์พันธุ์
เออ
เดี๋ยวมองนอนไว้เจ้า
เออ ครับทีมงานเรากำลังเก็บของ ตรงทีมงานกำลังเฮ็ดงานครับ สวัสดีครับ เป็นไรครับ ก็มาเก็บของให้แถวเลิก 6 ทุ่มครับ
หล่อเหมือนเดิม
ยินดีนำน้องกับเขา ครับ บอสโจคุ้มกัน เก็บของเองเลยครับ นี่
อาจารย์สายัณ 20
ครับผม
อาจารย์สายัณ 20
ตวบซ่าครับผม
ตวบซ่า เพราะว่าเจ้าอยู่ห้องแฮง เสียงกับบ่ดังแฮงเท่าเสียงฮ้อง เอฟซีลังเบิ่มเบิ่มมา
ครับ
มาเฝ้าซาบลาบอยู่ร้านมิก นี่สิไปตาบตาบตาบอยู่
ครับ
ม่วน
นั่นดีบ่ป๋าม่วนบ่ครับป๋า
ม่วน ม่วนครับม่วนเนี่ย ม่วนจนได้เศร้า
ครับ แรกพอกันครับ
แรกพอกันอยู่พุ่นนะครับ
ครับโอ้ยผมจะฝ้าเมื่อไปนอนทั้งคืนเลยครับนะครับ
ใส่ผม
โอ้ยเรื่องมันโอ้ยปลายมันที่แดงๆบิบแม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 บเดียว
เจ้าอยู่พุ่นดิ
ตาผม
เจ้าขึ้นลงมาเลย
กระโดดลงมาเลย
จะเป็นเสียงจะเป็นแม่น
ผมอยากจะเป็นสไปเดอร์แมนนะครับผม นี่มันกำลังเก็บว่าป๋าเก็บเองเลยครับอู้แน่นอนเมื่อกี้
คนงานบ่หลายครับ
คนงานบ่หลายครับรบกวนกันนะครับ ไปครับอาจารย์มี่ อาจารย์คนเอาไม่ไหว อาจารย์คนเอามาบ่
ใส่ซี
อันนี้ครับมารับงานเป็นคนบอยป่ะครับ
แม่นค่ะ
เป็นแล้วก็เป็นคนบอย
ลาอยู่บ่ ลาบ่
เดี๋ยวคิดดูก่อนนะอีก1 ชั่วโมง
ไม่ต้องคิดหรอก
ยามลองกินจะมาสมัครเป็นคนบอย
จะมาสมัคร
ครับเมียบอกไอ้อุ้มลงแนวสิครับ
นี่ไม่บอกครับนี่บอกพี่ที่อุ้มเมียน้อง
อุ้มเมีย
วันนี้เราสู้แม่เราอยู่จนหมอลำเลิก
โอ้ยอีน้องเจนก็อยู่ครับอยู่แน่น้องเจน
เอาอยู่จนหมอลำเลิกเนาะ
โอ้ยอยู่คักอยู่เนี่ยแท้
จนหมอลำเก็บห่าง
น้องเจนก็ไปเป็นกำลังใจให้บอสโจครับโอ้ขอบคุณนะครับขอบคุณน้องเจนมากครับ
ให้ค่อย
โอ้เป็นกำลังใจ เจนน
เป็นกำลังใจให้เสียนน
โอ้ยแจ๋วเลยแนวนี่ อายุเสียนนท์มันมีเมียครับ
โสดครับโสด
โสดครับไอ้โสดไอ้ต่อยเสมออ่อยกลางก่อจีนกับฮอนอหน่อยกับซ้ำมาติ ครับทีมงานเขากำลังเก็บอ่ะพี่ป้า โอ้พี่เสือโอ้ที่เลยมึงว่ามึงเห็นโอ้ที่เลยป้า
นักดนตรีครับผมเป็นนักดนตรี
ไม่พี่บ่ได้บอกไม่ นี่ครับกำลังสักหลอกลงครับตูบัวเขากำลังสักลง ไปต่อใช้ปีปอมาแรง
ไป มาตะพุดครับผมมืออื่น
ตาไปยังมูเนี่ยมาหาบ่เห็นมึงเห็นบ่ดิมึงเห็นหุ่งนี่นี่
เผาแล้วเนี่ย
สวัสดีครับอาจารย์ยกกี้ครับนี่ครับบังตู่ลำโพงครับ
เผาแล้วพี่เนาะ
ตู้เสียงกลางใช้ฟิวครับอเมเจอร์ ข้างละใบก็พอ พ่อซับเบลแล้วตวบอยู่แล้ว เสียงกลางครับ บาเทคครับ เยี่ยมงานอาจารย์กตีก็นั่งขนลงอยู่ โอ้ นั่งสลงครับ ใครว่าสูงยิ่งนะ ล้านคุณครับ พ่อคุณแม่คุณพ่อเฮ็ดช่วยกันเลย <laughs> พ่อดีครับ
นี่เด็กหน่อยก็มาทีมอีกทีมอ่ะ
โอ้
มาจ้ะเลยได้ซอย
ครับ มาครับผมมวนมาครับคุณแม่
มวนมวนมวน มวนมวน
มวนจนฉี่หยอดพุ่นนะครับผมมวนธรรมดาครับผมแม่เนาะ <laughs> ครับป๋าเนาะมวยบ่ครับป๋า รับสมัคร ทีมบอครับไว้ประดาว่าครับรับเรื่องครับงานหลายครับ โอ้ยสายตาบดีครับบริษัทเป็นตามา เด็ด เด็ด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  ครับเครื่องดนตรีครับ เข้ารับอัปเดตครับเบื้องหลังชีวิตทีมงานครับทีมงาน อาจารย์ฉากครับฉากครับผมสวัสดีครับฉาก <laughs> ไม่ไอ้คือเจ็บไม่ได้จอยน้ำมันสายนักป่วยเบือดนะ แต่เนี่ยจากเรื่องไอ้ <laughs> ครับตอนนั้นเขาก็ลุกแล้วครับข้านไฟลงครับสวัสดีครับข้านไฟครับผมข้านไฟเขากำลังจะลงนะครับผม เปิดแบบนี้สวัสดีครับช่างประยุนครับ เป็นกำลังใจครับบ้านหมานครับสู้ๆครับ บ่เป็นอย่างครับ เรายังมีพรุ่งนี้อยู่ พรุ่งนี้ปอจะยังรักเขาไหม
ไม่
พี่ปอ
หามเอาออกมา
เออ
ออกเรือแล้ว
เออ ทีมงานเขาเก็บแข็งครับสู้ๆครับครับแต่ด้วยครับสุรยาพี่ครับคือเดี๋ยวว่าจะครับ บอกครับเวลาครับนี่ครับถึงเวลาทำการแสดงสำนีกะเลยครับถืออุปกรณ์เครื่องเสียงเวทีเขา เสียงมอนิเตอร์ครับ มีมอนิเตอร์ นี่ไม่ลอยครับ ขอบคุณไม่ลอย นี่กองไม้1 2 3 4 5 6 7 8ไม่ลอยของผม7-8ตัวครับ ของกิบครับ ตัวมอนิเตอร์ DVK ครับจากร้านอุปกรณ์ไฟฟ้าครับ ไม่จับกองครับออดิกออดิกออดิกครับ เช่ากองมันม้วนครับออดิกครับเช่ากองดังดีดี ครับ ขอบคุณมาจากทาดาครับ นี่ ครับสนี่ โซโซดีขนาด แต่ละพี่เรียกอะไร ปอโจมากหลายโซโซ อุปกรณ์มอนิเตอร์ สวัสดีครับปูเปิ้ลครับมิวสิกสกลนครครับผม พอกันครับทั้ง ระยองครับเบอร์แรงครับอย่าลืมมาให้กำลังใจนะครับเด้อทีมงาน เก็บของ อาจารย์นักดนตรีเก็บมาเจออาจารย์นักดนตรีเฮา วันนี้ระบบเสียงดีครับ ถือว่าเป็นน่าพอใจ ซึ่งการเซตระบบเสียงครับ ตู้เสียงกลาง เสียงแหลม เสียงเบส ลงตัวครับ เป็นความถี่ที่ลงตัว แล้วก็เฮ็ดซาวด์ง่ายครับ น้องเจน ใช่ว่าจะอยู่จนเลิก ใช่ว่าจะเก็บของซอย ใช่ว่าจะเก็บของซอยครับ
เอานางเอกเขาก็ร้องเพลงค่ะ
อยู่จนหมอลำเลิก
หมอลำเลิกอีหลี
เออ หมอลำเลิกค่ะ เดี๋ยวไว้เจอกันที่
มาเจอกันครับ
ที่หมอชิต
ครับผม หมอชิตครับ ครับผม ขอบคุณมากครับ ขอบคุณน้องเจนมากครับผม สวัสดีครับผม สวัสดีครับ ให้กำลังใจครับ FC หลายคนครับ นะครับ เรื่องไงพี่น้อง ตึกประโยคครับ เอากุญแจมาแล้ววะครับเนาะ กุญแจดามามันอยู่วะนี่ โว้ย บอกแล้วหลายเทื่อแล้ว เอากุญแจมานำ อุตส่าห์สร้างตึกไว้ จะมาเลือกกุญแจได้นี่บ่ได้เลย
เงียบซ้ำ ตอนเขาบอกว่าดำเนินคดีเงียบซ้ำ
อาจารย์อยากขึ้นถากทางครับเดี๋ยววะ บ่ถากทางนะ มาถากทางกันทำไม โอ้ย นี่ครับบรรยากาศข้างๆ ก็คือตึกครับ ตึกท้องฟ้าเมืองกรุงเทพฯครับ แจ้งสว่างนะครับเนาะ พี่เพชรนอนน้อย แล่นใหม่ยังใหม่เลยมื้อนี้ โอ้ย แล่นใหม่ซ้ำ ครับ ทีมงานกำลังเก็บของครับ เพื่อไปต่อระยองครับ FC สาวน้อยเพชรแพงครับ อย่าลืมครับ พบพ้อกันครับ มื้อแลงครับ ระบบเสียงตวบซาวครับ ตวบ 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 มื้อแลง ม่วนแท้แน่นอนครับ เดี๋ยวผมขออนุญาตไปเก็บของกันเลยครับเด้อ เพราะว่าขับรถไปเก็บแต่ที่บ่ได้เอา แต่เขาบีบแตรนำหน่อยให้บอก ครับ เดี๋ยวผมเอาไปเส้นนี้ก่อนครับ เดี๋ยวผมไปเก็บของกันครับ เดี๋ยวจะมาไลฟ์สดตอนเก็บของเนี่ยให้ฟัง ครับ เอาเส้นนี้ก่อนนะครับเนาะ เจอกันคลิปใหม่ครับ คลิปนี้เอาไว้เส้นนี้ครับ นอนน้อยแต่นอนนะ <laughs> แซ่บดัก สวัสดีครับ